สวัสดีครับ พบกับผมต้อมหมิงซื่อนะครับ วันนี้ผมต้อมหมิงซื่อจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแกะกล่องดูการ์ดจอนะครับ รุ่น GTX 1660 Ti นะครับ 6 GB นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แรงขุดเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูการ์ดจอนะครับ asus นะครับ TUF Gaming GeForce GTX 6 GB นะครับ DDR6 1660 Ti นะครับ ก็เป็นมือหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นการ์ดจอมือหนึ่งนะครับ อยู่ในถุงกันไฟฟ้าสถิตนะครับ ก็ยังไม่เคยแกะ คือสภาพการ์ดจอมือหนึ่งก็จะไม่เอี่ยมเลยครับ ยังไม่แกะซีลนะครับ ก็มีพัดลม 2 พัดลมนะครับ รุ่นนี้จะมี 2 พัดลม ข้างหลังก็เคลือบพลาสติกมาด้วยนะครับ ไม่เอี่ยมนะครับ ซิงก์ก็หนามากนะครับ เสียบไฟ 8 พินนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ มีช่อง DP นะครับ เสียบจอนะครับ 1 ช่องนะครับ จะแกะยากหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นมือหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นช่อง HDMI นะครับ ช่อง HDMI จะมี 2 ช่องนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่อง DVI นะครับ เดี๋ยวมาดูใต้กล่องครับว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ มีคู่มือนะครับ เป็นคู่มือภาษาต่างประเทศนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปประกอบการ์ดจอลงหลีกกันนะครับ ตอนนี้มีการ์ดจออยู่ 3 ใบนะครับ แล้วก็จะเพิ่มมาเป็นใบที่ 4 นะครับ ทั้ง 3 ใบนั้นจะเป็น 1080 Ti นะครับ ก็เมื่อกี้ก็โดนไฟดูดไปจึ๊กหนึ่งครับ เดี๋ยวก็ทำการขยับก่อนนะครับ ขยับเลื่อนไปนิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกที่เคลือบการ์ดจอออกก่อนนะครับ ก็จะมีพลาสติกติดตรงด้านหลังนะครับ ก็แกะออกนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่แกะออกได้ไหมนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมก็แกะออกดีกว่าครับ เพราะว่า มันรู้สึกว่าการระบายอากาศมันน่าจะดีกว่านะครับ คือถ้ามีพลาสติก หุ้มหรือเคลือบอยู่ครับ มันการระบายอากาศมันอาจจะแบบ มันอาจจะแบบเหมือนกับ มันร้อนอยู่ข้างในพลาสติกครับ มันไม่ระบายออกมานะครับ ก็แกะออกดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น riser นะครับเวอร์ชัน9นะครับ เสียบสายไฟ riser นะครับ 6 pin นะครับ ก็มีเสียบได้2ที่นะครับ 6 pin แล้วก็โมเล็กนะครับ ก็เอาการ์ดจอมาใส่ riser นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีล็อกอยู่ด้านล่างนะครับ มันจะดันยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องใช้ไขควงนะครับดันครับ มันที่จริงมันก็ นิดเดียวครับ ล็อกนิดเดียวเอง ใช้ไขควงดันเข้าไปครับ ตอนนี้ก็แน่นแล้วนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่น คือหลิกตัวเนี้ยมันโครงหลิกมันหลวมแล้วนะครับ ขันบ่อยขันเข้าขันออกบ่อยแบบจนมันหลวมนะครับ ก็เลยต้องหายางหาอะไรมารองด้านล่างให้มันแน่นนะครับ ผมเอายางมาลองด้านล่างนะครับ ให้มันแน่น ประกอบเสร็จแล้วก็เสียบสายไฟนะครับ สายไฟ 8 พินนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟไม่เยอะนะครับ เป็นตัวที่ประหยัดไฟมากๆนะครับ แล้วก็เสียบสายไลเซอร์นะครับ คือตัวนี้ก็ยังไม่ได้จัดระเบียบสายไฟอะไรมากมายนะครับ การ์ดจอตอนนี้มี 4 ใบนะครับ 1080 Ti 3 ใบ แล้วก็ 1660 Ti 1 ใบนะครับ ก็เสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองเปิดนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดทุกใบนะครับ สายอาจจะยังไม่ได้เก็บเป็นระเบียบนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะรอให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจัดระเบียบใหม่นะครับ ก็ไม่อยากรื้อเข้ารื้อออกนะครับ มาดูความแรงนะครับ asus Nvidia นะครับ GTX 1660 Ti 6 GB นะครับ คือผม overclock ไปแล้วนะครับ ก็ได้เพิ่มมาเป็น 31.53 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 69 นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน 70 นะครับ องศาก็ 47 องศานะครับ ตัวข้างบนนะครับ 44 นะครับ ตัวนี้ก็ได้ 43 นะครับ บางทีก็ 44 นะครับ 1080 Ti นะครับ แต่ตัวนี้ได้น้อยที่สุดเลยครับ เป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัวแรกๆเลยนะครับ ได้น้อยมากขนาด OC ยังไม่กล้า OC เพราะว่าความร้อนมันขึ้นสูงมากนะครับ กลางวันนี่ 65 เลยครับ คือรวมๆแล้วก็ได้ 57 กว่านะครับ บางทีก็ได้ 158 นะครับ 157 158 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูรายได้กันนะครับ ผมขุดเหรียญ Ethereum นะครับ ก็อันนี้ก็ 4 ใบนะครับ ต่อวันก็ 0.00239 นะครับ แต่บางทีก็ได้ 0.0025 กว่านะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ บางวันก็ได้เยอะ บางวันก็ได้น้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อเดือน ต่อเดือนก็ประมาณ 0.072 กว่าๆนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมต้อมหมิงซื่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ